คำเตือน ลิขสิทธิ์วิดีโอเทปนี้เป็นของบริษัท ST Video จำกัด ห้ามมิให้ทำการดัดแปลง แก้ไข ทำซ้ำ หรือบันทึกส่วนหนึ่งส่วนใดของวิดีโอเทปนี้ หรือกระทำการใด ๆ ที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ละเมิดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายที่บัญญัติไว้สูงสุด บริษัท ST Video จำกัด โทรศัพท์ โทร แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สาม และโทร แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก
ปรากฏการณ์ใหม่ในวงการคาราโอเกะเพลงไทยลูกทุ่ง บริษัทโรสวิดีโอภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำดาราภาพยนตร์ทีวีชื่อดัง ระดับ ห้า ดาวมาร่วมแสดงในคาราโอเกะอมตะลูกทุ่งไทยของโรสวิดีโอชุดที่หนึ่งอาทิเช่น พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ จามจุลีเชิดโฉม สุริโยมโนรม หรือสรพงษ์สอง เอกวีวงศ์ภักดี จากค่ายดาราวิดีโอช่องเจ็ดสี และดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่กฤษณาเลิศวันชัย พร้อมกันนี้เราบรรจุเพลงดังๆให้กับท่านถึง สิบสี่ เพลงเอกอาทิเช่น โชคดีที่รัก เข้าเวรรอ จักรยานคนจน ไก่นาตาฟาง ลารักจากสวนแตง รักจานที่บางปะกง เขมรไล่ควาย สามสิบยังแจ๋ว อีสาวทรานซิสเตอร์ รักแม่ไม้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ สาวสวนแตง จดหมายจากแม่ จะขอก็รีบขอ หาซื้อได้แล้วครับ ตามแผงวิดีโอวันนี้ทุกแห่งทุกที่ บริษัทโรสวิดีโอจำกัดจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
ดี แอลก็ได้ผมแอลก็ได้
มีที่ไหนก็ดมแค่นั้นเด็
แอลก็ได้ เฮ้ย ไปไหนพวก อืม รื้อฟื้นความหลังหน่อยแซ่
ไม่เพื่อนเราอะเลิกเด็ดขาดแล้ว
โอ้อะไรกัน
จริงๆนะ
ได้ไงพวกทำแบบนี้ไม่รักจริงนี่หว่า
เราอะยังรักเพื่อนเหมือนเดิม แต่เราไม่อยากมีสภาพแบบนี้ ขอโทษนะเรามีธุระต้องขอตัวไปก่อน เราไม่ทิ้งเพื่อน แต่เราอ่ะไม่เคยคิดฆ่าเพื่อนทางอ้อมแบบนี้เลย